เรามาดูในข้อนี้ครับนะเขาให้เมทริกซ์ C มานะครับ -3 -2 1 7นะครับนะเขาให้หาค่า determinant ของ C นะไม่ยากเลยนะครับนะอย่างแรกสุดทำไมครับเราก็ตั้งก่อนถูกไหมนะขีดปุ๊บแล้วเราก็ตั้ง -3 -2 นะ1แล้วก็อะไรครับ7นะครับ อย่างแรกสุดทำไมครับเรา เอาอะไรครับเอาคูณใช่ไหมคูณในทิศล่างเป็นบวกถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยนะ-3คูณ7ถูกไหม เขียนเลย-3คูณ7เครื่องหมายต้องไหมเครื่องหมายเป็นบวกอยู่แล้วถูกไหม นั้นอีกแนวหนึ่งทำไมครับ คือทะแยงขึ้นบนนะ1คูณกับ-2นะ1คูณกับเท่าไหร่ครับ-2เครื่องหมายเป็นอะไรครับคูณทะแยงขึ้นบนเป็นลบนะเห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหมเครื่องหมายเป็นลบเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะหาค่าของ determinant ได้นะเพราะฉะนั้น3คูณ7ได้เท่าไหร่ครับ3 7 21เครื่องหมายเป็นลบนะ21เครื่องหมายเป็นลบนะ อันนี้แหละครับ1คูณ-2ก็ได้-2ถูกไหม-2กับเครื่องหมายลบหน้าก็เป็นบวก2ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะได้อะไรครับลบ21บวกกับ2 21ลบ2เหลือเท่าไหร่ เหลือ19เครื่องหมายเป็นลบนะ ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นเราได้ค่า determinant นะ ของ C นะครับมีค่าเท่ากับลบ19โอเคไหมครับ